รุ่นพิเศษของแท้นะคันนี้นะ 3.0 The Onyx นะสีแดงไงกันชนชุดแต่งเรียบร้อยระบบการขับขี่ครบถ้วนนะครับดิสเบรก4ล้อแล้วดูภายในนะคันนี้ภายในเป็นสีดำนะครับ ภายในเป็นสีดำพร้อมไฟ ambient light นะไฟ ambient light 4ประตูเลยนะอยู่ข้างในนี้ นะมันจะมีไฟ ambient light อยู่ด้านในนะครับตัวเบาะนะครับเป็นสีดำแท้เดิมโรงงานนะครับมี power outlet มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยพร้อมพอร์ต USB นะครับเบาะไม่มีฉีกขาด เบาะไม่มีฉีกขาดรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับป้ายแดงมือเดียวใครสนใจอยากได้7ที่นั่ง PPV สีแดงคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยและไปชมรายละเอียด detail พร้อมกันนะครับดูนะ สวยมากจริงสวยมากจริงรถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าขับมาเองต้องบอกว่าโอ้โหขับดีตอนแรกผมคิดว่า 1.9 ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็น 3,000 โอ้โหขับสนุกตืดมาก สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมวันนี้ผมมีสีแดง นะแดงจ้าเลยนะคันนี้เป็นรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะครับเป็นของ Isuzu นะครับคันนี้นะคือ Isuzu Mu-X นะครับ 3.0 The Onyx ปี 2019 นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะตัว The Onyx นะ Mu-X มันจะมีตัว CD DVD Iconic The Onyx นะครับมีทั้งขับ2ขับ4ก็ต้องแยกกันดีๆนะครับคันนี้นะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อ นะเป็นตัวขับ2ปี19นะครับตัวรถเป็นสีแดงนะครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งเครื่อง 3,000 ผมบอกเลยว่าขับสนุกนะขับสนุกนะครับต้องบอกว่าใครหาเยอะนะสำหรับโฉมนี้นะเพราะว่ามันเป็นโฉมพิเศษนะครับตัว The Onyx ก็ต่างจากตรงอื่นก็คือตัวกันชนเนี่ย ชุดกันชนด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับมันจะแปลกออกมาแล้วมันก็จะสวยโดดเด่นนะมันจะเป็นสีแดงสีตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำที่เป็นแบบนี้ นะครับระบบส่องสว่างด้านหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม daytime นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้ไฟตัดหมอกเหมือนเดิมนะครับ The Onyx เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะเป็น PPV ไซส์ใหญ่นะครับและคันนี้ราคาถูกด้วยนะ 855,000 บาท 855 ขับดีมากนะเมื่อเช้าผมขับมาโอ้โหแบบ ขับสนุกเร่งแซงติดเท้าเลยนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power เครื่องยนต์ 3.0 นะครับด้านข้างเนี่ยเดิมแล้วพอเป็น The Onyx มีคิ้วล้อเห็นไหม มีคิ้วล้อมานะครับแล้วก็ดิสเบรก4ล้อ นะครับดิสเบรก4ล้อกระจกมองข้างก็เหมือนเดิมปรับพับไฟฟ้าติดฟิล์มเรียบร้อยมีกันสาด มี rack หลังคาให้นะครับแล้วคันนี้ก็ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะเป็น Kevlar มีบันไดด้านข้างทุกอย่างครบถ้วนนะครับนะด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับตัวรถเป็นปี 19ตัวรถเป็นปี 19 ผมบอกเลยว่าสีแดงเนี่ย ลูกค้าที่อยู่อุบลอุดรบุรีรัมย์ สุรินทร์อะไรพวกนี้ชอบรถสีแดงนะเพราะว่าลูกค้าค่อนข้างเยอะนะถ้ามาจากฝั่งนู้นนะรถสีแดงๆไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือรถครอบครัว นะครับ นะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถปี 19 จริง ไปสูง นะครับ ระบบออปชันภายในเยอะนะครับ ด้านหลังเนี่ยกระจกมีไล่ฝ้า มีสปอยเลอร์นะครับ เป็น two-tone นะ สีดำสีแดง แล้วก็เสาวิทยุ แล้วก็ระบบ ESC นะ เป็นระบบควบคุมการขับขี่นะ ที่ต้องบอกว่าลงตัวนะครับ และใช้งานง่ายนะครับ เป็นอัตโนมัติทั้งหมด แล้วก็ด้านหลัง กันชนนะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็ diffuser เป็นสีดำ นะครับแล้วตัวนี้เป็นฝาท้าย manual นะ เป็นฝาท้าย manual นะครับ ตัวนี้เป็น 7 ที่นั่งนะโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ รถเดิมๆนะดูโครงสร้างได้เลย นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะชัดเจนทั้งบนหัวนงหัวน็อต เดิมหมดนะครับ เป็น 7 ที่นั่งที่เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะสำหรับ MU-X นะครับ พับแบบนี้ พับแบบนี้ นะครับ แล้วตัวเบาะคันนี้สวยด้วยนะพับแบบนี้เก็บของได้เต็มที่เลย นะครับ ถ้าเดินทาง 5 คน 4 คนพับแบบนี้สบายนะครับ แต่ถ้านั่ง 7 คนก็กางเบาะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันนะสำหรับตัว The Onyx นะครับ ห้องโดยสารตอน2เนี่ยดูตัวเบาะสิ ใหม่มาก ใหม่มากรถเลขไมล์แสนต้น รถเลขไมล์แสนต้น ราคา 855 เบาะใหม่มากนะ เบาะ MU-X เนี่ยมันต้องบอกว่า มันสะดวก จะใช้งานนี่ มือเดียวเลยครับ เดินขึ้นไปได้เลย เดินขึ้นไปด้านหลังได้เลย นะครับ กว้างๆนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ มีแอร์ นะ มีแอร์ข้างบน นะครับ มีที่ปรับแอร์ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจอ Entertainment ด้วย นะครับ เป็นจอที่แสดงผลจากด้านหน้านะ แต่ว่าต้องใส่เป็นพวกแผ่น DVD อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็น USB มันจะไม่ขึ้นนะครับ ด้านหลังก็มี power outlet มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัว The Onyx เนี่ยจะมีตัว ไฟ ambient light ด้วย จะมีไฟ ambient light เพิ่มเข้ามานะ มันจะอยู่ใต้นี้ ใต้ดำๆตรงนี้นะ ดูจากฝั่งนู้นได้เลย นะครับ จะมีตัวไฟ ambient light นะครับ แผงประตูก็สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเนี่ยเลื่อนง่ายเห็นปะแล้วก็ ที่รับหลังก็จะเป็นกระดูกงูแบบนี้ นะครับนะพวงมาลัยก็จะเป็น full multi function นะเดี๋ยวผมลองกดสวิตช์ให้ดู นี่พวงมาลัยเป็น full multi function นะครับ Entertainment volume ฝั่งนี้เป็น Cruise Control ล็อกความเร็ว นะครับ นะเลขไมล์อยู่ที่ 136,500 136,500 นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ auto start stop และระบบแอร์ที่เป็นอัตโนมัติ นะครับ แบบนี้ใช้งานง่ายนะ ปิด เปิดนะครับ แล้วคันนี้ก็มีตัว เหมือนตัวเขาเรียกว่า Navigator นะแต่คันนี้มี SD card หรือเปล่านี่มีนะมีระบบนำทางให้ในตัวอยู่แล้วนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับกุญแจ Smart Keyless นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะ ใครต้องการนะรีบติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องยนต์กัน 3.0 นะล้อแม็กสวยนะ คันนี้เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนี่เป็นไงกริป ใส่ค้ำโช้คมาด้วยนะปกติอันนี้มันจะเป็นขาแบบนี้ ขาแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเอาใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาใส่ค้ำโช้คมาเป็นขาไฟฟ้า นะครับสะดวกสบายเราเปิดเราไม่ต้องค้ำเลยหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับนะเครื่องยนต์เป็น DDI Blue Power นะครับ 3.0 หัวน็อตเดิม รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาประหยัดนะครับ 855,000 บาท ใช่ไหม น่าจะใช่ นะ 855 นะครับ 855 รถสวยเดิมบางนะ สีแดงสดใสรุ่น 3.0 The Onyx นะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2019 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์นะครับ แล้วก็ สามารถดูรถทดลองขับได้ที่บริษัททอโต้นะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ 60 ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์แล้วพบกันได้เลยนะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยแน่นอน